ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์นะครับกับงาน Shopping Day จากชัยพฤกษ์เกษตร Drive to รัฐในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กันยายนนี้เราก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงเช้า แปดโมงเช้าไปจนถึงเย็นนะครับ ทั้งสองวันจะมีบริษัทที่มาร่วมในการจัดรายการพิเศษเป็นงานขาย ในงานขายนั้นรายการพิเศษก็จะเป็นส่วนที่บริษัทเป็นผู้มอบให้กับพี่น้องเกษตรกร แต่ในส่วนของของรางวัลรายการพิเศษที่ทางร้านชัยพฤกษ์เกษตร Drive to จะมอบให้ก็มีมากมายรวมถึงบัตรสมนาคุณหรือบัตรกำนัลนะครับที่มีมูลค่า ห้าพัน บาท มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ก็ลุ้นกันในแต่ละวันไปเลย ผมเองนั้นก็จะไปร่วมกิจกรรมโดยในส่วนของเปิดคลินิกเคลื่อนที่เราจะประจำอยู่ทั้งสองวันที่บริเวณเต็นท์รับประทานอาหาร ท่านที่มีข้อสงสัยต้องการข้อมูลหรือต้องการที่จะไปพบปะพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในเรื่องของแนวทางการผลิตการตลาดปีนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งตรงกับวันพุธและวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ รวมถึงการรับสิทธิ์รายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับ ก็จะเป็นรายการส่วนใหญ่แล้วขนาด หนึ่งลิตร ห้าลิตร แถม หนึ่งลิตร แต่ถ้าเป็นในส่วนของขนาดถัง ยี่สิบ ลิตร ถัง ยี่สิบ ลิตร เราจะแถม ห้า ลิตร ก็คือ หนึ่ง แกลลอนนะครับ อันนี้เป็นรายการพิเศษทั้งกลุ่มอาหารเสริมทางดินกลุ่มอาหารเสริมทางใบ รวมถึงผลิตภัณฑ์พิเศษรับสิทธิ์วันนี้กันได้ครับ ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาถึงสิ้นเดือนกันยายน แต่ถ้าต้องการที่จะพบปะข้อมูล ต้องการรายการพิเศษก็ไปที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็จะเป็นการทำสวนมังคุดทางอากาศหมายถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดและต้องการที่จะเข้าสู่ระบบการผลิตมังคุด ก็ติดตามฟังในรายการทางวิทยุ ซึ่งเราจะนำเสนอทุกวันพุธ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ เก้า ในตอนที่ เก้า นี้มีประเด็นคำถามก็เป็นข้อสงสัยจากกรณีที่ผ่านมานะครับ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดได้ติดตามและก็ได้ดูในรายละเอียด มีสิ่งหนึ่งที่ท่านมียังมีความสงสัยนั่นก็คือ ในส่วนของมังคุด ถ้าเราจะแยกมังคุดในสวนเนี่ยมันจะมีสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือใบดีใบสมบูรณ์ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ให้ผลผลิตหรืออาจจะให้ผลผลิตน้อย มีการแตกใบอ่อนมาแล้ว จนขณะนี้เนี่ยเป็นสภาพต้นที่สมบูรณ์ นั่นคือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองก็คือมีการแตกใบอ่อนกันขณะนี้เนี่ยอยู่ในระยะใบอาจจะเป็นใบอ่อนบ้างเพสลาดบ้าง ในกลุ่มที่สามเป็นสภาวะต้นที่อ่อนแออยู่ในสภาวะทรุดโทรม ประเด็นที่เราได้นำเสนอไปเป็นคำแนะนำนั่นก็คือกลุ่มที่มีความสมบูรณ์พร้อม พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดไม่ควรไปดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตัดแต่งกิ่งการเปิดโคนคาดโคนใส่ปุ๋ยการพ่นปัจจัย ท่านก็สงสัยว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ย มาจากไหน แล้วทำไมไม่เหมือนกับคำแนะนำในทั่วๆไปที่เขาดำเนินการ ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องแนะนำว่าอ้าวถ้าอยากให้มังคุดเจริญเติบโตดีออกดอกให้ผลผลิตก็ต้องไปตัดแต่งให้โปร่งทำให้อากาศถ่ายเทให้แสงเข้า หลังจากนั้นก็จะทำกันมีการใส่ปุ๋ยใส่ปัจจัยชักนำให้เกิดความสมบูรณ์ พี่น้องเกษตรกรครับ คือเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่า นั่นเป็นลักษณะของการ ทำข้อมูลในลักษณะของภาพรวม เป็นเรื่องของการจัดการในลักษณะที่เป็นหลักการ เป็นแนวทางการปฏิบัติ แต่สำหรับในส่วนของเอ่อวิชามังคุดที่ผมได้ศึกษาร่ำเรียนมาทำงานทดสอบทำงานวิจัย และก็ได้พูดคุยกับมังคุดมาตลอด เรายืนยันได้ว่าในส่วนของสิ่งที่เรานำเสนอนั้น เป็นการทำสวนตามพฤติกรรม ของการเจริญเติบโตของทุเรียน ของมังคุดหรือของพืชต่างๆ วันนี้เราอยู่กับทุเรียน ผมอยากจะอธิบายตรงนี้นะครับว่าการทำมังคุด หลักการสำคัญคือเราไม่สามารถที่จะไปบังคับมังคุดได้ แต่เราสามารถที่จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของมังคุด ให้เป็นไปในทิศทางที่เร็วขึ้น แล้วตรงกับ ลักษณะของความต้องการของมังคุดเหล่านี้ ด้วยหลักการตรงนี้ครับจึงมีความแตกต่างจากในส่วนของคำแนะนำโดยทั่วๆไป เราทำงานศึกษาวิจัยตรงนี้ตลอดมา และก็จัดทำเป็นแปลงที่ทำการทดสอบติดตามข้อมูลศึกษากว่า หก ปี ปีที่ เจ็ด เราก็ยังได้ข้อมูลเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ส่วนที่พี่น้องเกษตรกรจะทำตามตรงนี้หรือท่านจะตามตามแค่แนะนำในส่วนของหลักการทั่วไปก็แล้วแต่ดุลพินิจ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นนักทดลองเราเป็นผู้ที่จะศึกษาเรียนรู้เราก็อาจจะแบ่งแปลงก็ได้นะครับ แบ่งแปลงหรือแบ่งแปลงแปลงย่อย แล้วเปรียบเทียบด้วยท่านเอง ท่านก็จะได้เป็นการพิสูจน์ด้วยตัวเอง ทีนี้มาดูเหตุที่เป็นคำถามและเป็นข้อสงสัยว่า เพราะอะไรหมอทุเรียนจึง บอกว่า เดือนกันยายน เดือนตุลาคม ไม่ต้องไปทำอะไรหรือไม่ต้องไปดำเนินการอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการพ่นปัจจัยทางใบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แต่งกิ่ง การเปิดโคน การใส่ปุ๋ย การกำจัดวัชพืช ถามว่าเหตุผล ตรงนี้เพราะอะไร ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าในส่วนของพฤติกรรมของมังคุดเนี่ย ถ้าท่าน เข้าไปทำการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ เราก็จะพบข้อมูลบางส่วนนะครับว่า มังคุดนั้นถ้าเขาจะแตกใบอ่อน ไม่มีอะไรห้ามได้ เมื่อเขาจะแตกก็คือเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาหรืออาจจะเป็นพฤษภามิถุนาถ้าเขาจะแตกไม่มีใครที่จะไปห้ามเขาได้ต่อให้ท่านใช้ปัจจัยอะไรก็ตามก็ไม่สามารถไปหยุดได้ นั่นคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือถ้าเราจะเปรียบมังคุดก็คือ เป็นลักษณะของมัง พืชที่มีระบบรากลึก เวลาที่เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรนั้นเขาจะเปลี่ยนแปลงช้า เวลาที่จะบังคับน้ำอย่างทุเรียนห้าวันเจ็ดวันมังคุดต้องยี่สิบวัน นั่นคือความที่เป็นระบบรากลึกส่วนหนึ่งกับส่วนที่สองลักษณะใบหรือไขหรือแว็กเขาค่อนข้างจะหนาเวลาที่เราพ่นปัจจัยอะไรก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ซึมซับเข้าไปสู่ผิวพื้นใบได้ ส่วนตำแหน่งที่เราคิดว่าดีที่สุดก็อยู่ใต้ใบซึ่งชาวสวนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำดังนั้นในส่วนของสิ่งที่เราจะพบเห็นก็คือถ้าเขาจะเปลี่ยนแปลง เขาจะเจริญเติบโตเขาจะแตกใบอ่อนเขาก็ต้องแตก ในส่วนของกรณีถ้าเขาออกดอก แล้วออก มาในปริมาณที่มากเราจะห้ามอย่างไรบางครั้งก็ห้ามไม่อยู่ก็กลายเป็นดอกช่อ คือนั่นมันเป็นคำสั่งถ้าเราจะเปรียบเทียบกับเสมือนเด็กเหมือนก็เหมือนเด็กดื้อนะครับการเลี้ยงดูเด็กที่เชื่อฟังกับเด็กที่ดื้อเนี่ยย่อมมีการ เลี้ยงดูที่แตกต่างกันอันนี้คือสมมุติเป็นตัวอย่าง ดังนั้นเมื่อถึงระยะเวลาแห่งการออกดอก ในความหมายของผมก็คือ ก่อนการออกดอกเราจะต้อง รักษาหรือทำให้มังคุดเหล่านี้ไม่เกิดการแตกใบอ่อน ในวิธีการที่จะทำให้มังคุดไม่แตกใบอ่อนนั้นเราก็ทำการติดตามศึกษาว่าถ้าในสภาวะที่ สภาพอากาศฝนตกฟ้าปิดดินแฉะนะครับ ในส่วนของแสงแดดมีความเข้มน้อยแสงแดดมีระยะเวลาที่น้อย นั่นก็จะกลายเป็นมังคุดเนี่ยเขาจะไม่มีการแตกใบอ่อน และเมื่อไรก็ตามที่ เราชาวสวนมีความหวังดีมีเจตนาดีต้องการที่จะไปบำรุงเราก็จะไปพ่นปัจจัยบำรุงใบเราเข้าไปตัดแต่งกิ่งกระโดงบ้างแขนงบ้างตัดกิ่งล่างบ้างด้านโคนเราก็ไปกำจัดวัชพืชเปิดโคนคาดโคน สิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นลักษณะของการไปกระตุ้นหรือไปเบี่ยงเบนพฤติกรรม จากการที่เขาอยู่ปกติ เพื่อที่จะใช้พลังงานอย่างเพียงเล็กน้อยในช่วงภาวะ ที่เป็นรอยต่อ กลับไปกระตุ้น หรือไปทำให้เขามีความรู้สึกโดยเฉพาะตรงไหนที่ระบบรากครับ การที่มังคุดได้รับการกระตุ้นจากการตัดแต่งกิ่งจากการเปิดโคนคาดโคนนั่นคือเป็นการกระตุ้นให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการเจริญเติบโต เป็นเรื่องของการไปสร้างใบรุ่นใหม่หรือการแตกใบอ่อนนั่นเอง เรามีงานศึกษาเรื่องนี้อย่างยาวนานแล้วก็พบเป็นข้อพิสูจน์ ว่าถ้าท่านทำแบบนี้ ในคำแนะนำโดยทั่วไปบอกว่าท่านก็จะได้ดอก แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ เป็นการได้ใบแทน ดังนั้น ตรงนี้คือเหตุผลสำคัญที่ผมเองต้องเอามาย้ำว่ามังคุดต้นที่ใบแก่มังคุดต้นที่ใบสมบูรณ์มังคุดที่ใบหนาแน่น เราไม่ควรไปทำให้เขา เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการเจริญเติบโตก็คือไปจัดการในสิ่งที่เป็นประเด็น จาก การทำมังคุดทางอากาศในตอนที่แปดที่ผมให้เหตุผลว่าทำไมเราไม่เข้าไปตัดแต่งกิ่ง แต่วันนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับทุกอย่างคือไม่ทำอะไรเลย นอกจากไม่ทำอะไรเลยแล้วเนี่ยเราก็จะแสดงเหตุผลให้เห็นอีกว่า กรณีวัชพืช ที่อยู่ในโคน วัชพืชเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นตัวปกป้องตัวรักษาระดับอุณหภูมิความชื้นปริมาณน้ำ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะถ้ามันแห้งเมื่อไหร่ สมมุติว่าเรากำจัดวัชพืชหรือเราเปิดโคนออก ความชื้นความสมดุลตรงนี้จะถูกเปลี่ยนแปลง อากาศจะไหลลงไปในดิน เมื่ออากาศจะไหลลงไปในดินก็เป็นกระตุ้นให้รากมังคุดทำงาน เมื่อรากมังคุดได้รับการกระตุ้นก็จะเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตโครงสร้างแทนที่จะอยู่นิ่งๆก็จะไปสร้างใบใหม่แทน หรือไปทางในการแตกใบอ่อน นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไม เราถึงไม่เข้าไปดำเนินการ ในเรื่องของการกำจัดวัชพืช คือไปเปลี่ยนสถานะ ของความชื้น อากาศในบริเวณพื้นดินตรงตำแหน่งบริเวณราก ประเด็นต่อมาทำไมเราไม่ใส่ปุ๋ย พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่ามังคุดนั้น เขาใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์เนี่ย ไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนสามเดือนนะครับต้องเป็นเวลาถึงสี่เดือนห้าเดือนและหกเดือน ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่ามังคุดใบต้นเหล่านี้เนี่ย การแตกใบอ่อนครั้ง ท้ายสุดก็คือเมื่อเดือนมกราคม ของปีที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะเขาออกดอกเดือนพฤศจิกาเขาก็แตกใบอ่อน มังคุดทุกสวนส่วนใหญ่เราจะเห็นครับว่าถ้าเขาแตกออกดอกแล้วต้องแตกใบอ่อนทันที ดังนั้นมังคุดเหล่านี้แตกใบอ่อนเดือนมกราเรานับครับมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา นี่คือส่วนที่หนึ่งเพราะฉะนั้น เก้าเดือนเขาก็ต้องแตก แต่ถ้าเป็นมังคุดที่แตกใบอ่อนในเดือนมิถุนายนในปีที่ผ่านมา เราก็นับมิถุนากรกฎาสิงหากันยา ก็อยู่ในระยะเวลาสี่เดือน นั่นคือเป็นมังคุดที่มีสภาพใบที่ได้ใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์มาอย่างยาวนาน แต่ความเสี่ยงจะต่างกันนะครับถ้าเป็นมังคุดที่เคยแตกใบอ่อนเมื่อเดือนมกราปีที่แล้ว อธิบายว่าขณะนี้มันเจ็ดเดือนละ โอกาสของการที่เขาจะมีการแตกใบอ่อน สูงกว่า สูงกว่ามากเลยนะครับ กับทุเรียนที่แตกใบอ่อนมาแล้วเมื่อเดือนมิถุนายน ในฤดูกาลที่ผ่านมา ประเด็นนั้นผมได้สรุปให้เห็นแล้วนะครับว่า ทำไม เราถึงไม่เข้าไปดำเนินการด้วยเหตุผล การกำจัดวัชพืช วัชพืชที่ปกคลุมจะรักษาระดับอุณหภูมิความชื้นอากาศที่จะไหลลงดิน ในเมื่อเขาไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง มังคุดก็ยังคงรักษาระดับ ตรงนี้ต่อไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ เกิดสภาวะอากาศที่ไหลลงไปในดินจากการจัดการของเรา เขาก็จะเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต ปุ๋ย ทางดิน ที่เราไม่ให้ก็ด้วยเหตุผลว่าเขาใช้เวลาสะสมถึงท่านให้วันนี้ มังคุดก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์วันนี้ครับอีกยี่สิบวันหรือหนึ่งเดือนข้างหน้านู่นเขาถึงจะได้ใช้ประโยชน์ ในส่วนของ หลักการตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องเอามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้ว ปัจจัยทางใบล่ะ ก็ด้วยเหตุผลเดียวกันครับว่ากรณีของปัจจัยทางใบนั้นเนี่ย มังคุด เป็นใบที่แก่แล้วมีลักษณะไขมากมีแว็กที่หนาเวลาที่เราพ่นปัจจัยเหมือนกับประโยชน์ที่ได้น้อยมาก ดังนั้น ในลักษณะของการเพิ่มความสมบูรณ์นั้นเราต้องดำเนินการมาตลอดเดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้อยู่ที่เดือนหก เจ็ด แปดก็ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้น ที่เราจะไป พ่นปัจจัย นี่คือเหตุผล ทั้งสองด้านจึงต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นคำตอบ ในข้อสงสัย ประเด็นต่อมา สิ่งที่เราจะต้องคุยไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าเอ้าถ้าแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงล่ะ อย่างกรณีมังคุดที่แตกใบอ่อนเมื่อเดือนมกราคมในปีที่ผ่านมา ขณะนี้เนี่ยเจ็ดเดือนแล้วนะครับเจ็ดเดือนแปดเดือน ถ้าเขาเกิดการแตกใบอ่อนขึ้นมา แล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไร ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมตินเคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ยต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นอย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดิน บริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบ ถึง สามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีกิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ต้องปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ว วันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับกับกรณีของมังคุด เราต้องเข้าใจครับว่าในกรณีถ้าเกิดมีมังคุดที่เราหวังที่จะให้ออกดอกในเดือนพฤศจิกายนปลายหรือเดือนธันวาคม แล้วเกิดไม่เป็นไปตามแผน แต่มันไม่ได้เป็นทั้งสวนมันจะเป็นบางต้น สิ่งที่เราดำเนินการได้เรามีคำตอบไว้ให้แล้วว่าถ้าเกิดการผิดพลาดขึ้นมาเรายังสามารถที่จะทำงานได้สองหลักการ เมื่อเราพบว่าใบมังคุดเริ่มขยับหางปลาหรือใบเริ่มแหลมแทงออกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาแค่สามวันห้าวันไม่เกินเจ็ดวัน เขาจะคลิกออกมาทันทีอันนี้แสดงว่าเป็นใบ เมื่อเป็นใบแล้วเราสามารถที่จะดำเนินการได้ครับ นั่นก็คือกรณีของการใช้ ปัจจัยเข้าไปแก้ไขซึ่ง อาจจะมีงานวิจัยงานบางส่วนที่ใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ นะครับหรือ naphthalenic acid ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ เนี่ยอาจจะใช้ที่อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร พ่นเพื่ออาจจะเปลี่ยนลักษณะของตา แขนงหรือตาใบเนี่ย ในส่วนที่กำลังเคลื่อนตัวออกมาให้กลับมาเป็นตาดอกซึ่งเราก็มีงานทดลองตรงนี้แต่ก็ยังได้ผลไม่เป็นที่พอใจ ส่วนในกรณีวิธีการที่สอง เราใช้ในกลุ่มของสารลำไย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสารลำไยอาจจะไม่มีนะครับเพราะมันเป็นยุทธภัณฑ์แต่ในบางเขตพื้นที่อาจจะมี ส่วนที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องและหาซื้อได้ก็ชื่อว่าลองกาเอ็น อันนี้เป็น โซเดียม นะครับเป็นโซเดียมคลอเรตซึ่งได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องก็ลองสอบถามหาดูว่าชื่อลองกาเอ็น เราก็จะใช้ลองกาเอ็นเนี่ยร่วมกับโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สิบหก นำไปพ่น หรืออาจจะใช้ร่วมกับในส่วนของตัวปัจจัยอื่นๆพ่นไปที่ยอดอ่อน ในต้นเฉพาะต้นนะครับที่กำลังแลบหรือกำลังเคลื่อนตัวเป็นใบ เราจะพ่น สองถึงสาม ครั้ง ห่างกันไม่เกิน ห้า วัน อัตราของตัวสารลำไยลองกาเอ็นก็จะ สามร้อย กรัมโพแทสเซียมไนเตรตก็ สามร้อย กรัมนะครับท่านจะเติมตัวอื่นได้ทั้งนั้น แล้วก็พ่นให้ได้ สองหรือสาม ครั้งห่างกัน ห้า วัน ก็จะเปลี่ยนตาตรงนี้ให้กลับมาเป็นดอกส่วนที่เป็นใบแล้วเขาก็จะหลุดออกไปส่วนที่กำลังตามออกมาเขาก็จะกลายเป็นดอก นั่นคือแนวทางที่เราสามารถจะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ถ้าในกรณีที่เราดำเนินการไปแล้วแล้วไม่ทัน คือท่านไม่ได้เข้าสวนท่านไม่ทัน เราก็ยังสามารถที่จะแก้ไขในลักษณะที่สามได้ หมายความว่าตอนที่เขาขยับใบอ่อนเร็วมากเราไม่ทันเข้าสวนไปพบอีกทีนึงมันเป็นใบอ่อนแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย เราต้องการให้มังคุดเหล่านี้ ออกดอกให้ได้ในฤดูการผลิตนี้เพราะถ้ามันไม่ออกดอกมันก็จะเป็นผลกระทบเสียหายเรายังสามารถดำเนินการได้ต่อนะครับ เราก็จะใช้ในกลุ่มของปุ๋ยที่เป็นสูตร สะสมความสมบูรณ์ ตัวหน้าต่ำตัวกลางสูงตัวท้ายสูงอาจจะเป็น เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสี่ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ หก สามสิบสอง สามสิบห้า มีแคลเซียมโบรอนมีแมกนีเซียมนะครับมี amino acid มีกรดอะมิโน แล้วก็สิ่งที่ท่านจะเติมเข้าไปก็คือ สารลำไย อาจจะเป็นตัวที่ท่านหาได้จะเป็นโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นตัวรองก็เอ็นที่ผมว่าเนี่ย เพิ่มเข้าไปในอัตราสองร้อยกรัมพ่น สองถึงสาม ครั้งห่างกันประมาณห้าวัน แค่ทำเท่านี้ ในส่วนของใบลำไยชุดที่กลางแล้วเนี่ย เขาจะใช้ระยะเวลาตรงนี้เจริญเติบโตต่อไปเมื่อครบ สองเดือน เมื่อครบสองเดือนพอเข้าเดือนที่สามเขาออกดอกได้ทันที สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ